ทัวร์ลงพี่ชายแตงโมนิดาหลังถอนตัวช่วยทนายตั้ม ล่าสุดทนายตั้มได้เปิดตัวบุคคลสำคัญที่จะมาช่วยไขคดีแตงโมแล้ว ถึงแม้ว่าแม่แตงโมจะไม่ติดใจการเสียชีวิตของลูกสาว แต่พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายแตงโม และเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งทนไม่ไหวขอร่วมตามหาความจริงกับทนายตั้มเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้องสาว โดยทนายตั้มกล่าวว่าวันที่ 8 มีนาเวลา 9 นาฬิกาตนกับดายศจะเข้าไปพบกับตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี และขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ พี่ดายศบอกกับตนว่าไม่สนใจเรื่องเงิน ขอทำเพื่อน้องสาวเป็นครั้งสุดท้าย เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์แล้วก็กลับมาทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม และในเวลาต่อมาทนายตั้มก็ได้โพสต์รูปภาพจดหมายที่แม่แตงโมนั้นเขียนถึงทนายตั้ม ซึ่งมีใจความประมาณว่าทนายตั้มอย่าเข้ามายุ่ง เพราะจ้างแค่ทนายกฤษณะเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นและล่าสุดนี้ทนายตั้มก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศว่าพี่ชายของแตงโม ขอถอนตัวจากคดี ซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ยิ่งกว่าผิดหวังสรุปแล้วโดนเท ขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลา พรุ่งนี้คงต้องขอยกเลิกไปก่อน แต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งเพื่อต่อสู้หาความจริงให้กับแตงโม คงไม่หยุดอย่างแน่นอน แต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกทีถึงเรื่องที่ผ่านมาสำหรับพรุ่งนี้ขอพักสักหนึ่งวัน เดี๋ยวมีแรงแล้วกลับมาลุยกันต่อซึ่งสาเหตุคาดว่ามาจากคุณแม่ของแตงโมที่ไม่ต้องการให้เข้ามายุ่งกับคดี และล่าสุดชาวโซเชียลกลับรู้สึกผิดหวังไม่ต่างจากทนายตั้ม หลายคนออกมาบอกว่าพี่ชายแตงโมคิดใหม่ ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องราวดังกล่าวเป็นจำนวนมาก